มีใครคนหนึ่งที่รักคุณ คุณควรดีใจค่ะ และขอบคุณเขา เพราะอาจมีคนอีกมากมายที่รักเขาคนนั้นมากกว่าคุณที่รักเขาค่ะ แต่ว่าเขาคนนั้นเลือกที่จะรักคุณ จงรักษาเขาให้ดีที่สุดนะคะ นี่เป็นเรื่องราวของมานะคะ ให้รู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าคุณจะอยู่กับคนรัก หรือว่านะคะคุณจะอยู่ในเรื่องราวกับครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ทางด้านความรู้สึกและจิตวิญญาณในเรื่องของความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมันก้าวเดินไปต่ออย่างมีความหวังและกำลังใจ และชีวิตของเราก็สร้างด้วยความรักค่ะ แม้ว่าตัวคุณเองนะคะมีความรู้สึกว่าอ่าตัวคุณเองไม่มีใคร แต่จงอย่าลืมนะคะว่าตัวคุณเองก็ยังมีตัวเองที่ยังสามารถรักตัวเองก่อน โดยที่ไม่ต้องไปโหยหาความรักของคนอื่นก็ได้นะคะ